สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินรบระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาใหม่ในปี 2026 นั่นคือ F/A-18 Hornet รุ่นใหม่จากเยอรมนี ซึ่งถือเป็นการกลับมาของเครื่องบินรบที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงในโลกการทหารมานานหลายสิบปี แต่ในเวอร์ชัน 2026 นี้บอกเลยว่ามีการอัปเกรดทุกด้านทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบอาวุธให้พร้อมสู้ในยุคอนาคตอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ภายนอกตัวเครื่อง F/A-18 Hornet รุ่นปี 2026 ได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมมาก ตัวถังทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง พร้อมเคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์แบบใหม่ ช่วยลดการตรวจจับจากระบบเรดาร์ศัตรูได้ดียิ่งขึ้น ปีกและครีบแนวดิ่งถูกปรับองศาใหม่เพื่อให้การทรงตัวดีขึ้นในความเร็วสูง โดยเฉพาะในขณะเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ลวดลายบนตัวเครื่องยังถูกปรับให้มีโทนสีเทาเข้มแบบ steel ที่ช่วยพรางตาในทุกสภาพอากาศ โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกให้ความรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและล้ำยุคในเวลาเดียวกัน มาดูที่ภายในห้องนักบินกันบ้างการออกแบบภายในของ F/A-18 Hornet รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้สอดคล้องกับความสะดวกและประสิทธิภาพของนักบินมากขึ้น แผงควบคุมหลักเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 3 จอที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามภารกิจ ระบบ HUD Head Up Display รุ่นใหม่มีความละเอียดสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าเกือบ 2 เท่าพร้อมเทคโนโลยี AR ที่ช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลภารกิจและเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องละสายตาออกจากทิศทางการบิน เบาะนั่ง Ejection Seat รุ่นใหม่จากเยอรมนีให้ความปลอดภัยสูงขึ้น พร้อมระบบควบคุมแรงดันและอุณหภูมิในห้องนักบินอัตโนมัติทำให้นักบินสามารถบินได้นานขึ้นโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า ต่อไปคือสมรรถนะและขุมพลัง F/A-18 Hornet 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงขับมากกว่า 48,000 ปอนด์ต่อเครื่องสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 2.1 หรือราวๆ 2,590 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินขึ้นได้ในระยะทางที่สั้นลงกว่ารุ่นก่อน 20%ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire รุ่นใหม่ช่วยให้การควบคุมเครื่องแม่นยำยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการการหลบหลีกอย่างรวดเร็ว ระบบอาวุธถูกติดตั้งด้วยช่องเก็บภายในลำตัวแบบ Steel Weapon Bay ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศพร้อมรองรับการติดตั้งขีปนาวุธ AIM-9X AMRAAM และอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลรุ่นล่าสุด รวมถึงระเบิดนำวิถี JDAM อีกด้วย ส่วนในด้านระบบเรดาร์และเทคโนโลยีป้องกันตัว เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่จากบริษัทในเยอรมนีที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 250 กิโลเมตร และสามารถติดตามได้พร้อมกันมากกว่า 40 เป้าหมายระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ECM ได้รับการอัปเกรดให้สามารถรบกวนเรดาร์ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พร้อมระบบ AI วิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ที่ช่วยตัดสินใจอัตโนมัติในบางสถานการณ์ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบของ NATO เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ทันทีระหว่างภารกิจ ในแง่ของสมรรถนะการบินและความคล่องตัว F/A-18 Hornet 2026 ยังคงเป็นเครื่องบินที่ขึ้นชื่อเรื่องความสมดุลระหว่างความเร็วและความคล่องตัว ระบบลำตัวและปีกได้รับการออกแบบใหม่ให้มีแรงยกดีขึ้น ทำให้สามารถบินในระดับความสูงได้ถึง 50,000 ฟุตพร้อมรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,300 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แต่หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม จะสามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง 2,500 กิโลเมตร สุดท้ายมาดูกันที่ราคาและความคุ้มค่า F/A-18 Hornet รุ่นปี 2026 จากเยอรมนีมีราคาประมาณ 82 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาเต็มลำ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมอัจฉริยะ ระบบเรดาร์ขั้นสูง และความสามารถในการปฏิบัติการทั้งแบบรุกและรับในทุกสภาพอากาศ เหมาะกับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และเทคโนโลยีระดับแนวหน้า โดยรวมแล้ว F/A-18 Hornet 2026 คือเครื่องบินรบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับนวัตกรรมแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเป็นเครื่องบินที่พร้อมสำหรับสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องบินและยานยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ